ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายชะงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าชะงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
โอ้ รุ้งกินน้ำเป็นวงโค้งสวยจัง สีรุ้งทั้งเจ็ด แดง ส้ม เหลือง เขียว น้ำเงิน คราม ม่วง เรียงตามนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
เคยเล่าให้ฉงายฟังแล้วเรื่องตำนานสายรุ้งของชนชาติต่างๆในโลก เช่นชนเผ่าในออสเตรเลีย ชาวจีน ชาวมอญ ต่างก็มีเรื่องเล่าต่างกันออกไป ตำนานหนึ่งของไทยเล่าว่ารุ้งคือพญานาคที่เป็นสะพานสู่สวรรค์ แต่ที่แพร่หลายมากอีกตำนานคือ ตำนานสมบัติสุดสายปลายรุ้ง
โอ้ฉงายชอบฟังตำนานจัง เรื่องเป็นยังไงอะครับ
ตำนานพื้นบ้านประเทศไอร์แลนด์เล่าว่า ยุคโบราณพวกไวกิ้งเคยมาครอบครองดินแดนนี้ พวกไวกิ้งมีสมบัติมากมาย ต่อมาไวกิ้งย้ายไปอยู่ที่อื่น แล่นเรือจากไป โดยไม่ได้นำสมบัติมากมายไปด้วย
เราจะทำยังไงกับสมบัติมากมายนี้ แฮะไม่ใช่ของเรา และไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นสิ่งผิดถ้าหยิบไปใช้ ดังนั้นเราจะฝังไว้ และเฝ้าไว้ไม่ให้ใครแตะต้อง
นี่คือตำนานซึ่งเล่าเกี่ยวกับภูตที่เรียกว่าเลปรคอนของชาวไอริช ว่าพวกเขาฝังสมบัติไว้ทั่วดินแดนไปหมด และคอยเฝ้าไม่ให้คนขุดขโมยไป ว่ากันว่าถ้าเกิดรุ้งกินน้ำสุดสายปลายรุ้งตกที่ใด ตรงนั้นแหละจะเจอสมบัติเป็นหม้อเหรียญทองคำ
ฉงายนึกออกแล้ว เคยอ่านเรื่องนี้จากนิทาน ดูหนังและการ์ตูนด้วยครับ
ตำนานของแต่ละที่ล้วนสนุกและแสดงให้เห็นวิถีชีวิตความเชื่อของผู้คน
ฉงายตื่นเต้นมากทุกครั้งเมื่อเห็นรุ้งกินน้ำ ฉงายว่ามองแล้วสดชื่น มีความหวัง เพื่อนๆชอบรุ้งกินน้ำกันไหมครับ และเวลามองรุ้งกินน้ำนึกถึงอะไรกันบ้างครับ
แต่ตอนนี้พี่ฉงนมองรุ้งกินน้ำแล้วกระหายน้ำ ลืมไปว่าควรต้องดื่มน้ำมากๆ ขอเข้าบ้านไปดื่มน้ำก่อนดีกว่า
จะไปหาลุงมาตูมนะครับ
ไปกัน
ดีจัง วันนี้มีรุ้งกินน้ำเจ็ดสีด้วย
สีต่างๆทำให้โลกสดใสนะครับ ถ้าโลกนี้ไม่มีสี
เฮ้ย แล้วทำไมเราจึงมองเห็นสีต่างๆล่ะครับ
อธิบายคร่าวๆก็คือ การมองเห็นสีของสิ่งของเกิดจากการที่แสงตกกระทบกับวัตถุ ก่อนที่จะสะท้อนมายังตาของเรา จากนั้นตาและสมองของเราก็จะทำงานร่วมกัน เพื่อแปลงข้อมูลของแสงที่ได้รับให้กลายเป็นสีต่างๆ ที่เรารับรู้ว่าเป็นสีเขียว แดง เหลือง ฟ้า เรื่องสีนี้ฉงายควรไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะ เพราะช่วงนี้ลุงจะคุยเรื่องความหมายของสีต่อ นั่นคือ สีที่แปลว่า เครื่องสำหรับหมุนบดข้าวเปลือกให้เปลือกแตกเป็นข้าวกล้อง สี เป็นคำกริยา แปลว่าถู เช่น เอากิ่งไม้สีกันจนเกิดประกายไฟ สี แปลว่าชัก เช่น สีซอ ใส่ร้ายป้ายสี หมายความว่า หาความไม่ดีให้ผู้อื่นให้ได้รับความเสียหาย อย่างเช่น มีคนใส่ร้ายป้ายสีว่าฉงายขโมยของเพื่อน
ทั้งๆที่ไม่เป็นความจริงใช่ไหมครับ
เกิดความเดือดร้อนเพราะฉงายไม่ได้รับความไว้วางใจ เรื่องขโมยนี้มีอยู่ในมหรสพของเราวันนี้ด้วยนะ และขโมยตัวนี้ได้รับบทเรียนเหนียวหนึบเลยละ
อยากดูแล้วครับ
ไปดูกันเลยครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่สวนผักของนายชอุ่ม ทำไมเกิดขึ้นที่นี่ ก็เพราะผักที่สวนนี้งามที่สุดในละแวกนี้แล้ว เราจะติดตามสังเกตเจ้ากระต่ายตัวนี้ เรียกชื่อง่ายๆว่าเจ้ากระต่ายจอมตะกละ อย่างนี้ไม่ใช่ตะกละอย่างเดียว มีนิสัยขี้ขโมยด้วย
อร่อยแต่ยังไม่อิ่มอ่ะ
คืนวันหนึ่ง ผักในสวนหายไปหลายต้น นายชอุ่มแทบลมจับเมื่อเห็นความเสียหาย นายชอุ่มมีอาชีพปลูกผักขาย เขาดูแลอย่างดี สารเคมีก็ไม่ใส่ มิน่าล่ะ กระต่ายชอบนักหนา แต่กระต่ายไม่ได้ปลูกผัก ไม่เหนื่อยสักนิด เอ้า แล้วกระต่ายมาขโมยกิน มันไม่ถูกต้องนะ เจ้ากระต่ายจอมตะกละมากินผักของนายชอุ่มบ่อยๆ ผลผลิตจึงไม่พอขาย เขาสำรวจรอยเท้ากระต่ายจนแน่ใจว่าไม่มีใครอื่น เมื่อมีการทำผิด จำจะต้องสั่งสอนให้เข็ดหลาบ นายชอุ่มจัดแจงนึ่งข้าวเหนียวจำนวนมาก เขาจะทำอะไรนะ เขาปั้นข้าวเหนียวเป็นรูปกระต่าย ตัวโตเท่ากระต่ายจริงๆ อะไรนี่ เขาจะเลี้ยงกระต่ายด้วยข้าวเหนียวหรือ ดึกสงัดคืนนั้น กระต่ายจอมตะกละมาที่สวนนายชอุ่มอีก เพราะผักรุ่นใหม่เพิ่งงอกงามสะพรั่ง
ลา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 หิวจัง โอ้ ใครอยู่นั่น เฮ้ กระต่ายอีกตัวเพิ่งมาใหม่สิท่า หวัดดี เอ๊ะหวัดดี ไม่ตอบ ฮัลโหล เอ๊ะ ไม่เข้าใจอีก นี่หาว โอบะไม่ตอบไม่มีมารยาทเลยฮะ นี่ ชื่ออะไรเหรอ ทำไมไม่ตอบเลย อย่ามาทำหูทวนลมนะฉันพูดด้วยได้ยินไหม อ่ะจะเอ้ยเอามาดึงมืออีกเอ้ยโอ้ยปล่อยปล่อยดิปล่อย
ขึ้นชื่อว่าข้าวเหนียวก็ต้องเหนียวหนึบ กระต่ายจอมตะกละจับตัวไว้แกะไม่ออก จึงใช้อีกมือหนึ่งช่วยแกะ ผลก็คือ
ลดสิปล่อยปล่อยนะปล่อย
ติดหนึบ สองมือทั้งผลักทั้งดัน ทั้งเท้ายัน เท้าข้างหนึ่งหนึบเหนียว หนุบหนับ
อะ
นุงนาง
อุ้ย
พันละวันพันละเก จนมองไม่รู้ว่าไหนกระต่ายไหนก้อนข้าวเหนียว กระต่ายจอมตะกละโดนบทเรียนข้าวเหนียวติดหนึบหมดท่ายอมอยู่ในโอวาทของนายชอุ่มแต่โดยดี เขาจะแก้นิสัยเสียของเจ้ากระต่ายอย่างไรนะ
มาทำงานที่สวนของฉันสิ เธอจะได้เป็นกระต่ายที่ดี ขยันขันแข็ง ไม่ต้องขโมยเขากิน ช่วยปลูกผักก็มีผักกินไปตลอดชีวิต ตกลงนะ
นับตั้งแต่นั้นมากระต่ายก็ไม่เป็นกระต่ายจอมตะกละอีกต่อไป เขาช่วยนายชอุ่มปลูกผัก ขายได้ราคาดี ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ต่อมานายชอุ่มยกที่ดินแปลงเล็กๆ ให้กระต่ายปลูกผักเป็นของตัวเอง และเผื่อแผ่เพื่อนๆ กระต่ายลองปลูกไม้ยืนต้นด้วย
มีความสุขจัง ลาก่อนนะครับ จากกระต่ายแสนขยัน สวัสดีครับ
ที่ช่างสงสัย
ปาดาปาดาปาปาปาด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 าปาปา ปาดาปาดาปาปาปาดาปาดาปาปาปาดาปาดา ปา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 ดาปาดา ปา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 ดาปาดาปาปาปาดาปาดาปาดาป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 า